สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นคนสุรินทร์พลัดถิ่นจะพาทุกคนไปตามล่าหาเห็ดดำกันค่ะ ไปค่ะทุกคนไปตามล่าหาเห็ดดำกับป้าอ้นนะคะ ไปกันจ้า ดูค่ะทุกคนเยอะแยะมากมายค่ะ แต่เนื่องจากฝนมันแรงนะคะ ที่นี่ฝนแรงค่ะ เนี่ยค่ะโหย เนื่องจากฝนมันแรงดอกมันก็ดู ดอกมันดูแห้งๆนะคะ เดี๋ยวป้าอ้นจะเก็บแต่อันดอกใหญ่ๆนะคะ นี่โหยใหญ่มากสวยงามค่ะ ดึงค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าอ้นจะขอจะเก็บอันใหญ่ๆนะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ เก็บต่อค่ะ ขายาวมากค่ะ เอาไปทำซอสเห็ดนะคะ อืมเอาไปกะเพราไก่ก็แซ่บเด้อจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย สวยงามค่ะ เก็บต่อค่ะ เก็บ โอ้ย มือบังกล้อง ดูดอกนี้ค่ะทุกคน หู อย่างใหญ่อลังการค่ะ นี่เดี๋ยวเก็บ โอ้ยดึงค่ะ อุ้ยขายาวมากค่ะ โอ้ย หล่น นี่จ้ะ ต่อกันดอกใหญ่ อืมโอ้ยขายาว มีให้ฟินต่อนะคะ โอ้ย ดึงค่ะดึง ความจริงเห็ดนี้ถ้า ตัดเลยก็จะง่ายนะคะ เพราะอ้นลืมเอากรรไกรมาค่ะ ลืมไปว่ามาหาเห็ดดำ นี่ค่ะ เก็บต่อค่ะ ดึงค่ะ โอ้ย มันจะมองเห็นลืม ตั้งกล้อง ป้าอ้นนี่เบอะมากเปิ่นมากนะ ทำอะไรไม่เคยคือเลยเนอะ นี่ดะโอ้ นี่ค่ะ บรรจงดึงดีๆค่ะ นี่ ขายาวสวยมากค่ะ นี่เดี๋ยวไปดูกลุ่มนี้ โอ้ยนี่ค่ะ เป็นกลุ่มสเนาะสแงะ สวยงามค่ะ เบิ่งค่ะ ดึงค่ะดึง ต้องระวังไอ้เนี่ยค่ะ ไอ้ แบล็คเบอร์รี่นะคะ หนามมัน สุดยอด ปักแบบว่าเจ็บค่ะ ดึงค่ะดึง เนี่ยนะ ถ้าป้าอ้นเอากรรไกรมาก็ตัด ตัดเลยตัดเลยชับชับชับเลยเนี่ย แล้วก็ดึงออก โอ้ยป้าอ้นเนาะ รอบหลังจำไว้นะคะ กรรไกรต้องมาค่ะ ตรงนี้ได้กำหนึ่งค่ะ